สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติเกี่ยวกับวงการกีฬาบ้านเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซีย หลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ของเรา ลงเล่นเกมนัดที่ 2 ของศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก และก็สามารถคืนฟอร์มเก่ง เอาชนะทีมชาติลาวไปได้ด้วยสกอร์ถึง 3-0 อันทำให้ทีมชาติไทยของเรามีแต้มรวมเป็น 4 คะแนนจาก 2 นัด ตามหลังจ่าฝูงอย่างทีมชาติ Malaysia ที่ชนะรวดและมี 6 คะแนนเต็มอยู่ 2 คะแนน ซึ่งจากผลงานการชนะแบบท่วมท้นของทีมชาติไทยของเราในเกมนี้ แฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียที่ทีมของพวกเขาจะต้องเจอกับเราในนัดสุดท้ายจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาวมาเลคนแรกได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นผลงานของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ไทยนี่ก็แข็งแกร่งเช่นกันนะ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ทีมนี้เนี่ยไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของไทยด้วย พวกเขาขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนเลย ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงเกมนี้ว่า ไทยดูจะสะดวกสบายกับสนามหญ้าเทียมนะ ชนะลาวได้ง่ายๆ 3-0 เลย เราจำเป็นที่จะต้องดูแลหมายเลข 7 จักริดและก็หมายเลข 10 ธนวัฒน์ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงคู่แข่งของไทยในเกมนี้อย่างทีมชาติลาวที่นัดก่อนสู้กับทีมชาติ Malaysia ได้สูสีว่า ลาวเนี่ยไม่ได้เล่นแบบกังฟูเหมือนในเกมแรกเลย แล้วในเกมที่ 2 นี้พวกเขาก็กลับกลายเป็นเหมือนกับแมว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงทีมชาติลาวอีกด้วยว่า ลาวเนี่ยไม่ได้เล่นรถบัสเพรสสูงเหมือนกับตอนที่เจอกับทีมชาติ Malaysia เลย เจอกับไทยแล้วกลับเล่นแบบเปิดนี่มันอะไรกัน ส่วนแฟนบอลคนต่อมาที่ได้มากล่าวเตือนทีมชาติ Malaysia ว่า ระวังนะทีม Malaysia ทีมไทยนั้นจะใช้ความได้เปรียบทางด้านร่างกายเพื่อมาจัดการ Malaysia ในกรอบเขตโทษ เราจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ส่วนเกมรุกนั้นก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำประตู แล้วก็ต้องพยายามยิงทั้งนอกกรอบแล้วก็ในกรอบเขตโทษ ส่วนคนต่อมานั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเกมนัดหน้าที่ทัพเสือเหลืองจะเจอกับทัพช้างศึกว่า Malaysia เนี่ยต้องการแค่เสมอกับทีมชาติไทยเพื่อที่จะเข้ารอบ ดังนั้นจงอย่าได้ทิ้งโอกาสนี้ไป จงลดความผิดพลาดง่ายๆ เมื่อเจอกับทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า การพบกับไทยความแข็งแกร่งของทีมชาติ Malaysia ชุดนี้จะได้รับการทดสอบ ก็หวังว่าเราจะมีแท็กติกที่มันดีขึ้นหลังจากนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ว่าสำหรับคู่แข่งอย่างทีมชาติไทย Malaysia จะต้องใช้แท็กติกแบบกรีซในปี 2004 ที่มันยากที่จะเอาชนะและก็สามารถเฉือนชนะได้ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่า Malaysia และไทยก็แกร่งพอกันนั่นละต่างกันแค่เพียงใครสามารถทำประตูได้ ถ้า Malaysia สามารถทำได้ก่อน ไทยเองก็จะกดดัน เราจึงต้องคว้าโอกาสที่จะยิงให้ได้ก่อน ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า จริงๆ แล้วระดับมันก็เหมือนๆกันนั่นละต่างกันแค่ความแม่นยำและเฉียบคมในการจบสกอร์ เราก็ควรที่จะชนะ Mongolia ได้ 3-0 เช่นกัน ถ้า 2 ความพยายามนั้นมันไม่ได้ไปชนคาน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคาดการณ์ผลสกอร์ในแมตช์หน้าด้วยความเชื่อมั่นว่า ไทยจะได้ 0 Malaysia จะได้ 3 ลุกมานจะแฮตทริก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า mark คำพูดของผมไว้ได้เลย ลุกมานจะสามารถทำประตูไทยได้ในเกมหน้า ส่วนคนต่อมานี่ก็มองเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มว่า ผมคิดว่าทั้งสองทีมนั้นจะเล่นเกมเปิด ดังนั้นเราจะสามารถเห็นความสามารถของทีมเราได้มากกว่า ในขณะที่เกมกับลาวและ Mongolia นั้น คู่แข่งเล่นกันแบบจอดรถบัสแล้วก็โต้กลับ อดทนไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูเกมกับไทย ส่วนชาวมาเลคนต่อมานี่ได้กล่าวว่า ไทยเองก็ต้องการชัยชนะเท่านั้นเพื่อที่จะการันตีการผ่านเข้ารอบได้ ดังนั้นถ้าเราแพ้ในเกมสุดท้าย โอกาสในการผ่านเข้ารอบในฐานะ1ใน 4 ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุดจาก 10 กลุ่มมันก็จะค่อนข้างยาก เราจึงต้องเอาชนะหรือว่าเสมอกับไทยให้ได้แค่นั้น ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงศักยภาพของทีมชาติไทยของเราว่า ผมดูไทยเล่นในครั้งนี้แล้วพวกเขาเล่นกันง่ายแล้วก็control บอลกันได้ดีเลย ก็หวังว่าแผงเกมรับของเราจะสามารถรับมือกับกองหน้าไทยได้ ผู้เล่นคนที่ทำประตูที่ 3 ของไทยนั้นแข็งแกร่ง แต่จากตรงนี้แฟนบอลชาวมาเลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เราแค่เพียงไปจอดรถเทรลเลอร์ของ Malaysia ก็พอแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า Malaysia แค่เพียงไปจอดรถบัสในการเจอกับทีมชาติไทยก็พอ ผลเสมอมันก็เพียงพอแล้ว ซึ่งคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า จอดรถบัสแล้วก็เคาน์เตอร์ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า เราแค่มองหาประตูมาให้ได้เร็ว หลังจากนั้นเราก็จอดรถบัสซะ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติ Malaysia ว่า ไทยเองก็ระดับเดียวกันกับเราละเราสามารถเอาชนะได้ ขนาดชุดใหญ่ยังเป็นอาหารของเราเลย ส่วนคนต่อมาก็มองถึงเกมนัดหน้านี้ด้วยว่า มันจะไม่มีปัญหาหรอก แค่ทีมชาติไทยเท่านั้นไม่ใช่ทีมชาติบราซิล ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงความเห็นด้วยว่า ถูกต้องแล้วเราควรที่จะพิจารณาทีมชาติไทยเป็นเหมือนปกติ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า ถ้าเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาเลย เราแค่เพียงออกไปถ่ายเซลฟี่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ไทยเนี่ยก็เกรงกลัวแล้วก็ระมัดระวังทีมชาติ Malaysia เช่นกันละ Malaysia จะสามารถชนะไทยได้ในภายหลัง Malaysia สามารถทำได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ไทยนั้นจะมีความกดดันมากกว่า พวกเขาจำเป็นที่จะต้องชนะถ้าต้องการผ่านเข้ารอบแบบอัตโนมัติ ส่วนเราเสมอก็เพียงพอที่จะเป็นแชมป์กลุ่มแล้ว แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมาก็มองเกมนัดสุดท้ายของ Malaysia นี้ว่า มันไม่ได้ดูง่ายเลยนะ ทีมชาติไทยนั้นไม่ใช่ Mongolia หรือว่าลาว พวกเขาเพิ่งที่จะยิงได้ 3 ประตู ซึ่งมันหมายความว่ากองหน้าของพวกเขานั้นเฉียบคมกว่า ในขณะที่เราทำได้ 1 ลูกและดูจะพอใจกันแล้ว ทั้งที่ประตูได้เสียมันสำคัญ เพราะว่าใช้นับในการผ่านเข้ารอบในฐานะ 4 รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุด แต่จากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาท้วงว่า ทีมชาติไทยเนี่ยทำได้จาก 1 จุดโทษ แล้วก็มี 1 ประตูที่ทำได้ในช่วงนาทีสุดท้าย โดยรวมแล้วมันจึงไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมายนัก แต่ Malaysia เองก็จำเป็นที่จะต้องตื่นตัว ส่วนคนต่อมานี่ก็มองการเล่นของไทยเราว่า ไทยนั้นดูเก่งในการดึงดูดใจผู้ตัดสินในกรอบเขตโทษนะ ถ้าเราทำพลาดเนี่ยก็อาจจะโดนได้ ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาว Malaysia ในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไว้ยาวเลยครับว่า จากการประเมินของผม ไทยนั้นมีเทคนิคที่ดีกว่าตามปกติ แต่พวกเขาต้องเสียสละความเร็วและความดุดันเพื่อเล่นเกมในเชิงเทคนิค ในขณะที่ทีมรุ่นเยาว์ของ Malaysia ของเรามีทั้งความเร็วและความดุดันที่ดี แต่ว่าขาดทางด้านของเทคนิค การส่งบอลและเลี้ยงบอลมักพลาดกันอยู่เสมอ และสิ่งนี้มันก็ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานของผู้เล่น ทีมของเราจึงจำเป็นที่จะต้องลดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเพื่อให้เล่นตลอด 90 นาทีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของหนึ่งในแฟนบอลจากชาติคู่แข่งขันของเราในกลุ่มนี้อย่างชาว Malaysia หลังชัยชนะของทีมชาติไทยที่มีเหนือทีมชาติลาวในแมตช์นี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้รับฟังกันเป็นควันหลงจากศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดต่อไป ทีมชาติไทยของเราจะลงทำศึกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอกับทีมชาติ Malaysia ในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ที่เป็นเกมที่เราจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้น ถ้าต้องการที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ ยังไงก็รอให้กำลังใจเชียร์ทัพช้างศึกของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ